AYA WARYNE กลิ่นอายแห่งสยาม เมื่อสิ่งล้ำค่าหายากยิ่งของชนชั้นสูงในอารยธรรมโบราณแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้เคยหายสาบสูญไปในอดีตกลับพลิกฟื้นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งโดยการร่วมรังสรรค์จากเหล่าศิลปินระดับโลกของไทยในแขนงต่างๆผู้ผนวกศาสตร์และศิลป์แห่งสยามประเทศที่ดำรงอยู่มาอย่างยาวนานรวมไว้ในยาน้ำมันเหลือง AYA WARYNE เพียงขวดเดียว เริ่มต้นจากอาณาจักรสุโขทัยเมื่อพันปีก่อนด้วยบรรจุภัณฑ์เครื่องสังคโลกศิลาดลแห่งพงศรีนครศิลาดลอันงามวิจิตร ก้าวล่วงสู่อาณาจักรอโยธยาด้วยตัวอักษรสยามที่ได้ชื่อว่างดงามที่สุดแห่งแผ่นดินสยามโดยเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์เจ้าฟ้ากุ้ง ผู้มีโศกนาฏกรรมความรักอันแสนเศร้าที่ปรากฏอยู่บนกล่อง AYA WARYNE ตัวยาน้ำมันเหลือง AYA WARYNE จากตำรับยาสมุนไพรไทยโบราณที่มีสรรพคุณอันวิเศษในรัชสมัยแห่งสมเด็จพระนารายณ์มหาราชตาสัญลักษณ์ลัญจกร AYA WARYNE แบบดั้งเดิมในสมัยอยุธยาซึ่งเป็นโลโก้ของสินค้า AYA WARYNE Thipsuwan Sukhan Osoth บทกลอนและการขับเสภายาน้ำมันเหลือง AYA WARYNE ตามขนบธรรมเนียมประเพณีในยุคอยุธยาตอนปลายรวมไปถึงฐานรองของยาน้ำมันเหลือง AYA WARYNE ที่มีรูปทรงแบบพระอุโบสถตกท้องสำเภาตามคติธรรมของผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนาในสมัยอยุธยาตอนปลายเพื่อการมุ่งตรงไปสู่พระนิพพาน ก้าวล่วงสู่อาณาจักรรัตนโกสินทร์ตอนต้นโดยตัวอักษรแห่งยุคของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1ที่ปรากฏอยู่ในใบรับรองยาน้ำมันเหลือง AYA WARYNE พร้อมลายภาพพิมพ์ทั้งซ้ายขวาแบบอยุธยาตอนต้น ลายตารางบนตัวกล่อง AYA WARYNE ได้รับอิทธิพลจากผ้าตากระหมุกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ที่หายสาบสูญซึ่งถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่โดยท่านอาจารย์จีรพันธ์สัมภวผลในปัจจุบัน ภาพวาดเรื่องราวความเป็นมาของ AYA WARYNE โดยศิลปินไทยในสมเด็จพระพันปีหลวงยันและพิธีมงคลโดยเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติทั้งหมดที่ได้ถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ฟังนี้เป็นเพียงข้อมูลเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ศิลปินทุกท่านได้ช่วยกันรวบรวมกลิ่นอายแห่งสยามประเทศไว้ในยาน้ำมันเหลือง AYA WARYNE เพียงหนึ่งเดียวเพื่อมอบให้เป็นสุดยอดสินค้าทรงคุณค่าให้แก่ผู้ที่คู่ควรครอบครองและมีบุญสัมพันธ์บุญเท่านั้นที่จะเป็นสายธารให้เรามาพบบรรจบกันหลังจากเกริ่นเนื้อหากันไปพอสมควรแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของยาน้ำมันเหลือง AYA WARYNE กลิ่นอายแห่งสยามไปพร้อมกันครับ AYA WARYNE Thipsuwan Sukhan Osoth คือน้ำมันเหลืองสมุนไพรสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติ 100% ที่รวมสุดยอดศาสตร์และศิลป์ที่ดำรงอยู่ในวัฒนธรรมของสยามประเทศมาอย่างยาวนานไว้ในหนึ่งเดียว ถูกบรรจุในศิลาดลแห่งพงศรีนครศิลาดลซึ่งเป็นเครื่องสังคโลกที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานนับพันปีอันมีเอกลักษณ์ความงดงามโดดเด่นเกินพรรณนาด้วยสีเขียวไข่กาแตกลายงาดุจหยกอันล้ำค่า บรรจงเขียนลายใต้เคลือบสีดำสนิทตามแบบแผนงานศิลปะแห่งอาณาจักรสุโขทัยโบราณรังสรรค์ลวดลายอันทรงคุณค่าโดยสุดยอดศิลปินเอกแห่งอาณาจักรศิลาดล อาจารย์พงลักษณ์สุวรรณมาลี พร้อมประดับประดาลวดลายด้วยทองคำบริสุทธิ์อย่างวิจิตรพิสดารเพื่อให้เป็นน้ำมันเหลืองอันทรงคุณค่าคู่ควรแก่ผู้ครอบครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้รังสรรค์งานภาพเขียนผ่านนิมิตโดยศิลปินจิตรกรไทยอาจารย์สมชายสุพัฒนศรีกุลซึ่งเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ท่านเห็นในมโนภาพของการดำเนินการจัดสร้าง AYA WARYNE Thipsuwan Sukhan Osoth ตั้งแต่ต้นจนจบ ให้ออกมาเป็นรูปธรรมเสมือนจริงด้วยลายเส้นไทยผสมผสานกับการวาดภาพเหมือนโดยใช้สีน้ำมันสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกภายในจิตใจของท่านซึ่งถูกพรั่งพรูออกมาในระยะเวลาอันสั้นจนออกมาเป็นภาพ AYA WARYNE Thipsuwan Sukhan Osoth ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในภาพ AYA WARYNE Thipsuwan Sukhan Osoth ยังได้รับงานศิลปะจากเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยที่มาในรูปแบบของศาสตร์ความเชื่อเรื่องยันมงคลที่จะช่วยให้ผู้ที่ได้ครอบครอง AYA WARYNE Thipsuwan Sukhan Osoth สมหวังในเรื่องการเงินที่มั่งคั่งการงานที่มั่นคงความรักที่สมหวังสุขภาพที่ดีและสมปรารถนาในทุกสิ่งบนพื้นฐานแห่งศีลธรรม ด้วยอำนาจฤทธานุภาพจากยันพระพุทธและยันพระศิวลีโดยหลวงพ่อบุญนำแห่งวัดวีรโชติธรรมาราม การเจิมโดยพราหมณ์หลวงแห่งเทวสถาน ยันมงคลจักรวาลยันพญาอนันตนาคราชและยันมหาเศรษฐีโดยหมอต้องจิต เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลที่ดีที่สุดให้แก่ผู้ที่ครอบครองสุดยอดน้ำมันเหลือง AYA WARYNE Thipsuwan Sukhan Osoth บทกลอนขับเสภา AYA WARYNE Thipsuwan Sukhan Osoth ได้ถูกเรียงร้อยอย่างพิถีพิถัน ดังบทกลอนจากวรรณคดีที่ถูกประพันธ์โดยสุดยอดนักอักษรโบราณ อาจารย์จิรพันธ์สัมภวผล ผู้รื้อฟื้นฟื้นฟูแบบแผนและวางรากฐานหลักการ การเขียนอักษรไทยโบราณ แห่งอักษราร้อยวลีลิขิต ณ บ้านเพ จังหวัดระยอง ผู้ชุบชีวิตอักษรขอมโบราณ และอักษรอยุธยาตอนต้น ตอนกลาง และตอนปลาย ที่ได้หายสาบสูญไปจากประเทศไทยในรัชกาลที่ 6 ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในรัชกาลที่ 9 และท่านผู้นี้เองที่เป็นหนึ่งในคณะผู้นำในการชุบชีวิตกระดาษคอยสร้างสมุดพระภิกขุปาติโมกข์ถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร อีกทั้งยังเป็นผู้ลงลายเส้นอักษรทุกตัวอักษรที่อยู่ในใบรับรอง AYA WARYNE Thipsuwan Sukhan Osoth ด้วยมือของท่าน เพื่อมอบศิลปะอักษรอันล้ำค่าจากรากเหง้าวัฒนธรรมอันสูงส่งแห่งแผ่นดินสยามให้กับผู้ที่คู่ควรครอบครอง เตรียมพบการขับเสภาบทกลอน AYA WARYNE โดยศิลปินไทยระดับโลกเก่งทัชยะได้ณบัดนี้
องค์พระทรงศรี ตรีเทเวศ ตรีศักดิ์คู่พระเดชพิเศษ สี ปทุมสาร ระบำบาน อัญชลี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทรงปราณีเป็นมงคล รัตนบวรกิติ เลิศ สารประเสริฐสมุนไพร อันให้ พร ดังอุทก ตกจากฟ้า สู่สากล ศิลาดล บรรจุพลัน อันรัว เจีย ง ด้วยเดชะ อนันตนาคราช เสริมประสาทสิริประพัฒน์จรัส สี แม่คงคา คอยประสิทธิ์ สวัสดี แม่ธรณี อำนวยฤทธิ์ สิทธิ ชัย อัญญวาริน ทิพย์สุวรรณ สุคันธ์โอสถ แจ่มจรด เลิศโลกลา หรือหา นาย อุดมศิลป์ รังสรรค์ อันวิไล อุดมใน คุณวิเศษสมเจตนา
กลิ่นอายแห่งสยามของอัญญวารินยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ รูปถ่ายของอัญญวารินได้รับการรังสรรค์ผลงานอันมีเอกลักษณ์โดยศิลปินที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการถ่ายภาพ คุณไปสุทธิพร เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกโดยฉากสีดำเพื่อให้ปรากฏจิตวิญญาณของอัญญวารินผ่านเลนส์กล้อง อีกทั้งศิลปินท่านนี้ยังเป็นลูกหลานของผู้ดูแลพระพรหมสายตรงบริเวณแยกราชประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นหมุดหมายสำคัญของกรุงเทพมหานครสำหรับการสักการะขอพรจากผู้ยิ่งใหญ่บนฟ้าจากผู้คนทั่วทุกมุมโลกเมื่อย่างก้าวเข้าสู่ประเทศไทย ตัวกล่องของยาน้ำมันเหลืองอัญญวารินได้ถูกออกแบบโดยศิลปินลึกลับนนท์ 73 กาลาด ผู้มีฝีมือในการออกแบบด้วยแนวคิดอันยอดเยี่ยมหาตัวจับยากผ่านผลงานศิลปะไทยประยุกต์ ยาน้ำมันเหลืองอัญญวารินยังมีผู้มีบารมีมากมายที่มีบุญสัมพันธ์ได้ครอบครอง อาทิเช่น สมเด็จพระสังฆราชแห่งราชอาณาจักรไทย เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง นักธุรกิจที่มีชื่อเสียง ศิลปินดารานักแสดง และผู้มากบารมีอีกมากมาย รวมถึงคุณที่กำลังตามหาสิ่งที่มาเติมเต็มบารมีของคุณที่ยังขาดหายไป และกำลังฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่ในตอนนี้ โปรดจำไว้ว่าบุญเท่านั้นที่จะเป็นสายธารให้เรามาพบบรรจบกัน ท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลของเรา ยาน้ำมันเหลือง AYA WARYNE กลิ่นอายแห่งสยามได้ที่ QR Code ที่ปรากฏอยู่ในตอนนี้ได้เลยครับ ขอทุกท่านจงมีศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา ที่มั่นคงตราบนานเท่านาน วันนี้ผมฮั่น AYA WARYNE กลิ่นอายแห่งสยาม ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ